เลิกเป็นคนดีซะ นี่คือ ห้า เหตุผลที่คุณต้องเลิกเป็นคนดีของสังคมตอนนี้เลย หนึ่ง ไม่โดนเอาเปรียบ อย่ากลัวที่จะยืนยันความคิดของตัวเอง หรือปฏิเสธสิ่งที่ไม่ชอบ การทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องของการไม่เป็นมิตร แต่มันคือการแสดงถึงความเคารพในตัวเอง และเป็นการป้องกันจากการถูกเอาเปรียบ สอง คุณควรได้รับความเคารพ คุณสามารถพูดอย่างมั่นใจและเด็ดเดี่ยวได้ อย่าพูดด้วยน้ำเสียงที่เกรงใจหรืออ่อนเกินไป มันคือการแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเอง เพราะความคิดเห็นของคุณสำคัญ เวลาของคุณมีค่า สาม ทักษะของคุณมีค่า เมื่อมีคนขอให้คุณทำงาน ต้องคิดเงินอย่าไปทำฟรี นอกจากว่ามันจะเป็นการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เพราะทักษะและเวลาของคุณมีค่ากว่าคุณจะทำได้ขนาดนี้ คุณผ่านการลงทุนลงแรงไปตั้งเท่าไหร่ แล้วคุณจะไปทำฟรีเหรอ โปรดจำไว้ว่าของฟรีคนมักไม่เห็นค่า สี่ ตัวตนของคุณมันสุดยอด อย่ามัวแต่คิดว่าคนอื่นเขาจะมองเรายังไง เพราะมันจะฉุดรั้งคุณไว้ทั้งๆที่ศักยภาพของคุณมัน